สวัสดีครับ ผมเซียวกันนะครับโตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะครับ วันนี้จะพาลูกค้านะครับมาดูรถนะครับ คันนี้รถเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับประมาณ 1 เดือน 2 เดือนประมาณนี้นะครับ คันนี้จะเป็นโตโยต้านะครับ Camry นะครับ New 2.0G นะครับเกียร์ออโต้ปี 2017 นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าราคา 698,000 นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับ ลดราคานะครับ เหลือเพียง 659,000 เท่านั้นนะครับ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 113,000 กว่ากิโลนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ รถสวยมากเลยนะครับ คันนี้นะครับ ใครตามหาอยู่รถสวยจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับเลยนะครับ ภายในเขาสวยมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ราคานะครับคันนี้ที่แจ้งไปนะครับ 698,000 นะครับ บอกก่อนว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคานะครับ เหลือเพียง 659,000 นะครับ ส่วนด้านในเมื่อกี้นะครับ ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ลายไม้นะครับ ออกแบบดีไซน์ตามสไตล์ของ Toyota Camry เลยนะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ วิทยุหน้าจอทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้ก็ออปชั่นก็ครบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ เบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าหมดเลยนะครับ อันนี้ Camry เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นสูงต่ำนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ออปชั่นเป็นปุ่ม push start นะครับ รถคันนี้เป็นปุ่ม push start นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับ เบาะข้างหลังนะครับดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีกันแดดด้วยนะครับ มีไฟส่องตรงเท้าตรงพื้นด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีแอร์ช่องหลังด้วยนะครับ เป็นลายไม้นะครับลวดลายของเขานะครับ ตามสไตล์ของ Toyota Camry นะครับ คันนี้ปี 2017 นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ลูกค้าสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ สามารถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์เซียวกันนะครับ 098 55 4988 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นนะครับ เปิดท้ายเมื่อกี้ลืมเปิดท้ายลูกค้าดูนะครับ ข้างหลังจะมีช่องนะครับ จะมีช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ สมบูรณ์มี แผ่นโฟมนะครับรองกันกระแทกนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ตามเบอร์ที่แจ้งไปนะครับ เป็นเบอร์เซลกันนะครับ 098 555 4988 นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ